สวัสดีครับ ผมอาจารย์แชมป์ Enscape จาก Ndwork นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ Mirror ใน SketchUp นะครับ ปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการ Mirror ใน AutoCAD ใช่ไหมที่แบบว่าพิมพ์ เอ็ม ไอ อะไรเงี้ย มันก็ Mirror แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วมาดูวิธีการ Mirror ใน SketchUp กันบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็มีวิธีการไงเดี๋ยวไปดูกันครับ การ Mirror ใน SketchUp นะครับ คือมันไม่มีเครื่องมือ Mirror นะครับ ปกติเนี่ยเราจะเวลา Mirror มันจะมีอยู่หลายวิธีนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง สาม วิธีแล้วกัน วิธีแรกก็คือ การ flip นะครับ flip มันก็เหมือน Mirror นั่นแหละ แต่แค่มันไม่ได้เป็น Mirror แบบแบบเหมือน AutoCAD นะครับ ที่แบบมันจะ Mirror แบบมาอยู่ตรงเนี้ย อ่า มันจะเป็นการ flip ไปตามแกนนะครับ อย่างเช่น คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่โมเดลตรงนี้ แล้วก็กด flip along เนี่ย มันจะมี red green blue นะครับ เราเลือก red ก็คือมันจะ flip ไปตามแกนสีแดงนะครับ ถ้าถ้าเลือก red เนี่ย flip along red อ่า มันก็จะ mirror กลับมาฝั่งนี้ flip กลับไป อ่า ถ้าเกิดเราเลือกเป็นสีเขียว มันก็จะ flip ไปด้านหลังนะครับ flip along green อ่า นี่คือมัน flip อยู่กับที่ เพราะว่ามันมันอยู่ในแกนสีเขียวอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าน่ะ ถ้าเรา flip along blue มันก็จะเนี่ยแกน blue ก็คือแนวดิ่งนะครับ โอเค นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือการใช้สเกลนะครับ สเกลคีรัสตัว S นะครับ หรือตัวนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ พิมพ์สเกลแล้วเราก็ ถ้าเราอยากให้มัน mirror จากฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใช้สเกลแล้วก็จับจุดตรงกลางนะครับ อ่า แล้วก็ลากกลับมา แล้วพิมพ์ลบหนึ่งนะครับ สังเกตตรงมุมมุมขวาล่างตรงนี้ เห็นไหมครับ red scale ตัวเนี้ย แล้วก็พิมพ์ลบหนึ่งนะครับ อ่า มันจะเป็นการ mirror นะครับ แบบว่า mirror จริงๆเลย แต่ทีเนี้ย ถ้าเราไม่อยากให้ตัวนี้มันหายไปนะครับ ตัวสเกลเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถกด Ctrl Copy ได้นะครับ เห็นไหม มันไม่เหมือนแบบการ move นะครับ การ move ที่กด Ctrl แล้วมัน Copy ได้แบบนี้ ถ้าใช้สเกลเนี่ยคือมันก็จะเสียไปเลย วิธีการก็คือเราก็ Copy ออกมาก่อน แล้วค่อยสเกลนะครับ ลบหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยมา move มันกลับมาให้ชนกันนะครับ อ่า แบบนี้ อันนี้คือวิธีการสเกลที่ น่าจะง่ายที่สุดสำหรับตัว SketchUp ด้วยเครื่องมือเดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการที่สามนะครับ ก็คือการใช้ปลั๊กอินช่วยนะครับ ปลั๊กอินตัวนั้นมีชื่อว่า Mirror นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปโหลดใช้กันได้นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้มีชื่อว่า Mirror เลยสั้นๆนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ flip แบบนี้แหละ โอเค วิธีการใช้นะครับ สมมติเราอยากจะ Mirror ให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ เหมือนกับตอนที่เราใช้สเกลแบบนี้นะครับ แบบนี้ วิธีการก็คือเราก็ต้องดูก่อนว่า ไอตัว Mirror มันก็คือกระจกใช่ไหมก็คือ กระจกเนี่ยถ้าเกิดอยากจะสะท้อนนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้มันสะท้อนมาฝั่งนี้ แสดงว่ามันจะต้องมีแผ่นกระจกตรงนี้นะครับ เนี่ยเหมือนแบบกระจกมันขึ้นอยู่แนวเนี้ย อ่า มันก็จะต้องมีเหมือนมีตัวกระจกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ กระจกแนวไอ้กระจกตัวเนี้ยมันอยู่แกนไหนเราก็ลองดูว่าเนี่ยมันอยู่แกนสีเขียวกับแกนสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวโมเดลเรา แล้วเราก็เลือกจุดที่ จะเริ่ม mirror นะครับ อ่าแล้วเราก็ลากไปเอง แกนสีเขียว แล้วก็ชี้ขึ้นแกนสีน้ำเงิน มันก็ถามว่าจะให้เราลบ origin original หรือเปล่านะครับ เราก็กด no ไปเพื่อเก็บเอาไว้นะครับเห็นไหม มันจะเป็นการ flip แบบนี้ สมมติว่าเราอยากจะ mirror ลงไปด้านล่างนะครับ ไปแบบแนวแนวนี้ อ่าแบบนี้นะครับ เราก็ดูว่ามันอยู่แกนสีอะไร มันคือแกนสีแดงและแกนสีเขียวนะครับ เราก็เลือกโมเดลก่อน อ่าเราก็เลือกจุดที่ จะเริ่ม mirror นะครับ โอเค แกนสีแดง แกนสีเขียว ปุ๊บ อ่า ถ้ากด yes มันจะหายไปเห็นไหม แต่ถ้าเรากด no มันก็จะเก็บตัว ต้นฉบับมันเอาไว้นะครับ แกนสีแดง แกนสีเขียวนะครับ แบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับกับการ Mirror ใน SketchUp นะครับ ก็ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ